สบายดี อันนี้สบายดีแล้ว
สบายดีแล้ว
สบายด
สบายีดี
มื้อนี้พาทุกคนมาอยู่ที่โรบินสันจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้พาพ่อน้องไอรินมาซื้อโทรศัพท์ อ่ะ ไอรินสบายดียัง ไอรินสบายดียัง
อืม
สบายดี
อันนี้ของไอริน
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่นี่อยู่ที่ร้านมือถือเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่ไง นี่ <laughs> มือถือเอาไอรินโชว์มือถือ
อืม
โชว์มือถือให้พี่ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ อ่าพาพ่อน้องไอรินมา ซื้อโทรศัพท์เนาะมื้อนี้ โทรศัพท์เครื่องเก่ามันเจ๊งไปแล้ว กดบ่ได้เลย
แตก
แตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเป็นดีเจมาแตกเลย
<laughs> ไปรับงานกับเจ้ามื้อนั้น กลับมาหน้าจอโทรศัพท์ก็แตกพี่น้อง นั่งท่าเพิ่นเซ็ตเครื่องใหม่ให้เนาะพี่น้อง โทรศัพท์ก็มีแต่เครื่องงามๆก้อยกะมาซื้ออยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะรอบแรกก็ได้ นี่ เป็นร้านมือถือของเพื่อนเนาะอยู่โรบินสันเนาะพี่น้อง ร้านมือถือมีหลากหลาย ร้านให้เลือกเลย
ร้านประจำ
<laughs> อันนี้เป็นร้านประจำของเรา <laughs> อันนี้เครื่องที่สอง
เครื่องที่สองแล้ว ไอ้ยา
<laughs> นี่
ของไอรินเอาของไอรินเอาของไอรินไม่ตกแตกนะ
นี่ พนักงานเพิ่นกับบริการดีเนาะพี่น้อง อ่ะถ้าผู้ใดอยากได้โทรศัพท์มือถือเนาะที่แวะมาโรบินสันร้านร้านนี้เนาะพี่น้องเนาะบริการดีเด้อ
อืม ร้าน
ชีด
ร้านที่คนสวยเนี่ย
นี่ นี่ <laughs> คนขายก็งามเด้อพี่น้อง
อันนี้ติดตาม
<laughs> น้องอลิน ชอบมากเลย เพิ่งจะเคย มาครั้งแรกเนี่ย น้องอลินดูหมี ชอบ เพิ่งจะเคยมาเนาะ มากแล้วเนาะพี่น้อง เด็กน้อยกับตุ๊กตา ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ ไอรินชอบไหมคะ ไหนหันหน้ามาสิ หันหน้าหาแม่แน่ เอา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  เอาสาวน้อยของแม่ <laughs> นี่มื้อนี้กะ พามาย่างห้างอีกแล้วเนาะพี่น้อง ความจริงก็บ่ได้อยากมาหรอกเนาะแต่ว่าพาพ่อน้องไอรินมาเบิ่ง นี่เนาะพี่น้องโทรศัพท์ นี่เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเสีย นี่ มีกล้องพร้อมเนาะพี่น้องมีร้านขายกล้องครับ อยากได้ <laughs> เอาอย่างลูก หมีหมีเอาบ่ได้หรอกลูก กล้องโอ้ย ห้างเพิ่นกะใหญ่เนาะพี่น้องคนหลายเด้มื้อนี้วัน อาจจะเป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องคนเลยหลาย อันนี้ก็คือสิเป็นร้านแบบขายพวกเครื่องครัวเนาะพี่น้องเนาะ ไอรีนเปื้อนนั่นน่ะลูก มีแต่แนวงามๆเนาะพี่น้อง แต่เครื่องครัวที่แบบแนวอยากได้ทั้งนั้นเลยคุณนะ เครื่องครัว แต่ก็จักสิเอาไปไว้ใส่เนาะเพราะว่าห้องเฮากันน้อยๆ <laughs> อยากได้เนาะพี่น้องนะ มีแต่คักๆเลยของเพิ่นนี่ไอรินเห็นไหมเห็นไอรินอืมนี่นี่เก็บขึ้นแล้วลูก
บ๊ายบาย
ไอรินชอบบันไดเลื่อนเหรอลูก
เราเรียนเรียนเรียน
โอ้ยคนไม่เคยนั่งบันไดเลื่อนขึ้นบันไดเลื่อนเว้าผิดโอ้โหอ่าแล้วไปเนาะของพ่อน้องไอรินโอ้นี่ไงชุดสวยไอรินดูชุดไหมลูกร้อยบาท
นี่ชุดนี่ดูไหม
อุ้ยชุดเด็กน้อยงามขนาดเลย
ยูเออ
อ่ะไอรินเลือกเองให้ลินเลือกเองอ่ะให้ลินเลือกเองลงลงลง <laughs> อ่ะลินเลือกเองน่ะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิเลือกเองโอ้สีเหลืองสวยจุง
ตัวใหญ่หน่อย
ดูไซส์สิเอาไปไหนคะลูกเอาไปจ่ายตังค์ก่อนเอาไปเร็วไปให้พ่อจ่ายตังค์ก่อนเร็วๆพ่ออยู่ใส่เอาไปให้พ่อจ่ายตังค์ก่อนเร็วๆได้เสื้อเลยจับแลนเลยแบบนี้ลิน
เด่น
นี่ไอรินเลือกเสื้อผ้าเองนี่
อ่ะ
ได้สองตัว
นี
เอ้
่
ได้
สองตัวเลย
โอ้โหได้สองตัวเลยว้าวสีแดงเลยค่ะสีแดงเลย
นี่สองตัวเลย
<laughs> อ้าว
ไหนคนขายอยู่ไหน
ฮะ
ยังไงพี่เข้ามาแล้ว
นี่เสื้อผ้าเดี๋ยวตัวงามๆพี่น้อง
เอาจ่ายตังค์ที่อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนนี้ก็เลือกเสื้อให้ตอนนี้ก็เลือกเสื้อให้น้องอลินน้องอลินได้ตั้งสามตัวเนี่ยเป็นต้องแพงแห้งเนาะอันเสื้อเด็กน้อยนี่ไปเร็วลูก
เลือกมือวันเกิดนี่วันเกิด
นี่อยู่ร้านเสื้อเนาะพี่น้องวันนี้มาจ่ายอีกแล้วจ่ายให้น้องอลินอีกแล้วคุณนะ ไปแล้วพี่น้อง น้องไอรินขี้ดื้อมันนี่น้องไอรินย่างเลาะเล่น เลาะทั่วมาเลยบ่ย่านอย่างเลย อันน่ะ อู้ นี่อันนี้ก็เป็นชั้นข้างล่างของเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเสื้อผ้าเสื้อเสื้อผ้ารองเท้านี่ ลดราคาเนาะพี่น้อง นี่รองเท้ากะ มีแต่คู่งามๆพี่น้องนะ ลดราคาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม กะเลาะเบิ่งซื้อดอกเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อเด้อนี่ นะโอ้มีแต่คู่งามๆพี่น้องอันนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สิเป็นโซนแบบ ชุดกีฬาเนาะ ชุดออกกำลังกายค่ะนะพี่น้อง โอ้ นี่โอ้โห มีแต่อันงามๆคนหลายอยู่เด้อมื้อนี้ อยู่ห้างคนหลายอยู่ โอ้มีของกินนำพี่น้อง อื้อหือ ขนมอุ้ยอินทผลัม แล้วก็กล้วยตากพี่น้อง <laughs> โอ้ อืม ขนมพี่น้อง ว้าว โอ้โห อันนี้ก็เป็นโซนขายขนมแล้วพี่น้อง อืม ของทะเลพี่น้อง
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ได้ไปไม่ไปไม่ไป
ก็มีทั้งแบบลดราคาแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะพี่น้อง แต่ก็ราคาสูงได้เนาะบางตัวก็ หกเจ็ดร้อยนี่ก็ว่าแพงอะไรสำหรับเราค่ะ
อืม
เออเคยซื้อแต่แบบ เออตัวละสองร้อยสามร้อยแบบนี้เนาะ
อืม นี่สวยนี่
เออ
กระต่ายนี่ตัวเท่าไหร่
ฮะ
ตัวเท่าไหร่
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ตัวเท่าไหร่
เออ
ดูในป้าย
นี่นี่นี่
นี่เท่าไหร่
พันสาม
ตัวละพันสาม
อู้อู้ไปไปไป
โอ้
อู้ อืม เดี๋ยวกินเดือนเขาซื้อ
เออ โอ้โห อะไรอะ
แว่น
แว่นตา
อืม นี่ดูดูพี่ก็ อืม
สาม
อืม
สามชิ้นลดร้อยบาทไอรินไปเลย
เอาไหนไหนไหน
อยากนอนแล้วนะ
เออ
ไอรินง่วงนอนแล้ว
เออ
โอ้โหทุกคนกระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ามีแต่ใบสวยๆโอ้
เห็นไหม อืม
ร้าน
เออ
ร้านใหญ่มากเพิ่งจะเคยมาเดินแบบ
อืม
จริงๆจังๆก็วันนี้นะเนี่ย
นี่เสื้อนี่
ไม่เอาไม่ชอบ
เสื้อลาย เสื้อลาย
นี่นะเขาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคน
อืม อืม
นี่นี่น่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์นะทุกคน
นี่นี่
อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยไหมนี่
นี่ เออ ไม่ต่างใจ
ร้านขนมนี่เค้กเค้ก
ขนมปัง
<laughs> ขนมปัง ไอรินกินขนมมาลูก
ขนม
เอาไหนคะ
ขนมอะไรอ่ะ
มีขนมไหม
ซื้อแต่ของอ้วนๆเลย
เออแต่ของอ้วนๆเพิ่มความอ้วนทำไมคนขายไม่อ้วนคะ
ไหน
<laughs>
เอาไหน
พี่อ๋อพี่
พี่เอาไหน
พี่ขายขนมไหม
พี่ก็ขายขนมเนี่ยไม่กินอะไร
ทำไมคนขายไม่อ้วนทำไมคนขายยังหุ่นดีอยู่เลย
เอาคนผอมคนขายที่ไหน
ไอรินได้ขนมแล้ว
เออได้ขนมแล้ว
มาร้านขนม
ไป
ขนมปังนมฮอกไกโด
อืม นี่รองเท้าวัด
อ่าอันนี้ก็เป็น ร้านหนังสือเพื่อนนั่นแหละ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอริน ดูหนังสือไหมคะ
โอ้ยฉีกหมดอ่ะ
โอ้ยไม่ฉีกหรอก ไอรินไม่ได้ฉีกเลย
โอ้จับ
ฮะ
จับ จับเย็บด้วย จับเย็บด้วย
อันนี้เครื่องเย็บผ้า จากเย็บผ้า
อืมอืม เออ ไม่มีอะไรกินในเย็นเนี่ย
ไม่มีอะไร
โอ้ ไหนดูที่อยู่ไหน
อ๋อหนูเอาไหนลูกหนูหนุนไปทางนี้ทางนี้นี่ของเด็กอยู่ทางนี้
เด็กไหนเด็ก
หนังสือเด็กอยู่ตรงนี้
ของเด็กเด็ก
พาน้องไอรินมาเบิ่งอัน หนังสือ เอาตัวใดเนาะหนังสือกอไก่ข้อไข่
ซื้ออะไร อืม ซื้อกอไก่เนี่ย
กอไก่ข้อไข่
กอไก่ เอ บี ซี
มาให้ลินเลือกเองสิ
เรียนยาวไหน
อ่าให้ลินลงไปเลือกเองสิ
เอาไหม เอาไหมไม่เอาแล้วกอดขนมแน่นแล้ว
ไม่เอาเหรอลูก
อืม กอดขนมแน่นแล้วเอาอีกกอกกล่องอะไรไหม กอไก่ไหมเนี่ย กอไก่
มีสติกเกอร์ไหม
เป็นแผ่นใหญ่มั้ง เป็นแผ่นใหญ่ โอ้จะ
ไปถ้าไม่เอาก็เอาไปกลับ
ป้าป้างง นี่ว่าโอ้โห
ไอริน
ฝนจะตก
ไอรินกอดขนมแน่นเลย
อู้
ไป
อู้รินได้ขนมเยอะแยะเลย
นะ
น้องเห็นเยอะแยะเลย
มื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้อัน สุดน้องไอรินสามโทรศัพท์ของพ่อ แล้วก็ขนมของน้องไอรินกอดกอดแน่นเลย
อืม
ไป
อืมเจ็บโน่
ฮะ ดูพี่เขาถ่ายรูปให้แม่เห็นไหม
โอ้เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปหน่อย
ไอรินได้ถ่ายรูปยังวันนี้เห็นไหม
อืม
น้องน่ารักมากเลยเห็นไหม น้องน่ารักมากเลย ไอรินมาทางนี้ลูก
โอ้เดี๋ยวจะถ่ายรูปบางเห็นใช่ไหมเนี่ย จะถ่ายรูปบางเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่
ตื้อตื้อตื้อ
ไปแล้ว อ่า สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้สำหรับน้องพี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่าบ๊ายบาย
สำหรับมื้อนี้สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปเก็บ
<laughs> กอดขนมแน่นเลย